สิเฮ็ดข้าวมันไก่ ให้เด็กน้อยกินแลงเด้อจ้า ข้าวมันไก่ต้มไม่ใช่ข้าวมันไก่ทอดนะจ้ะ ใส่อันนี้จากกระเทียม กับอันขิงขาว รากผักชีที่เฮาคั่วนั่นแหละ ใส่ไก่ตัวหนึ่งจะพอไหมเนาะ โอ้ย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  ใส่ตัวหนึ่งซะก่อนแล้วเราจะมาใส่อันนี้อีก ซื้อมาหลายมื้อแล้วพี่น้องไอ้หัวผักกาดขาวแม่ซื้อมาเฮ็ดอัน ข้าวมันไก่เซตมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดโอ้ยหัวเหี่ยอีกแล้ว เซตมื้อใดก็บ่ได้เฮ็ดจักเทื่อ เลยได้เวลาอันสมมาพาควรแล้วพอดีอีกมื้อสองมื้อโรงเรียนน้อยกับไปโรงเรียนแล้วก็เดี๋ยวพาเฮ็ดเป็นเขากิน ยังหัวควรเสื้อเด้อก็อยากเซ็กซี่นี่จักหน่อยเนาะอัน เสื้อมันอัน <laughs> มันลดราคาจ้ะมันลดราคาเลยอีกอย่างแม่เอม่าเป็นคนจอยเนาะแม่เอม่าเป็นคนจอยแบบนี้มันก็เลยไหลลงสิจ้ะเดี๋ยวมีจักอยู่เดี๋ยวต้องเย็บตรงนี้เขาเอาไส้ใส่ยางมาใส่อีกตรงนี้นะจ๊ะเนี่ยอย่างสิมันจะปิดแต่เบิงก็อยากสวยมั่งอยากเซ็กมั่งอยากซี่มั่งโอ้ยไม่ใช่อยากเซ็กซี่มั่งอะไรประมาณนี้เนาะใช่ไหมเลียนะโอ้ย หัวผักกาดในที่จริงอันบ่ใส่ก็ได้จ้ะเพราะว่าอันคุณสามีกับเด็กน้อยเพิ่นบ่กินแต่ว่าแม่เอม่ามัก <laughs> ใส่น้ำซุปแล้วได้จ้ะอันนี้ก็ใส่รสดีนั่นแหละรสดีแล้วก็เครื่อง ที่เฮาหั่นคั่วเมื่อกี้แหละ กระเทียมขิงขาวแล้วก็ อะไรเนาะเออรากผักชีเนาะ แม่เอม่าก็เฮ็ดกับข้าวบ่เก่งเลยจ้ะ แต่ว่าก็ พอเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้อยู่ สิไปหุงแล้วบัดนี้เอาลืมใส่กระเทียม ใส่กระเทียมกับขิงขาวด้วยจ้ะ
แม่คะ
อัน
เขาเขาบอกว่า
รากผักชีเบิดแล้วบ่ใส่แต่ว่ากระแซ่บคือเก่าจ้าลูก
เขาบอกว่าเล่นแต่สองคนไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ได้
หลังจากที่เฮาเอาน้ำไปเติมใส่หม้อหุงข้าวได้พี่น้องมันก็จะลดลงเนาะแม่เอม่าก็เลยเติมน้ำมาอีกทีนี้พอเติมน้ำใหม่มันก็ไม่นัวนะคะเราต้องใส่อะไรคะไม่ใช่น้องชูเด้อข้าวมันไก่บ่เคยใส่อันชูรสด้วยจ้ะเออไผ่ก็คือสิบ่เคยเนาะแต่เราก็ต้องใส่รสดีนะคะกะเอานะจ๊ะรสดีให้เจ้าว่ามันสิดีบ่มันก็ดีตัวจังซื้อรสดีเนาะไม่เฮ็ดให้กับข้าวแซ่บ คันรสซัวนี่บ่แซ่บเด้อพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าบ่เฮ็ดออกมาขายหรอกเนาะแล้วบัดนี้เมื่อกี้ไก่ซีซิ่นมันบอกก็จะใส่อีกอ่ะเนี่ย มื้อนี้มีคนมาเล่นน้ำ เออก็เลยเทข้าวมันไก่ป่านนั้นเขาเจ้ากินจะเพิ่มอีกสี่ขาด้วยจ้าอืมจากตัวหนึ่งไม่พอจากเป็นสี่ขาผมเห็นบ่ เอ้ยแต่แซ่บพี่น้องมาเบิ่งหมูกินไก่ด้วยบัดนี้บ่เป็นหมูกินหมูได้มื้อนี้หมูกินไก่แล้วว่าแม่เอ็มม่ามักอันนี้น้ำด้วยจ้าใส่อันอ่าแครอทน้ำเพิ่มสีสัน เพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มแบบความหวานด้วยนะจ๊ะแม่เอม่ามากินแต่ว่าลูกก็ ที่หั่นมาแต่งพี่น้องอัน ขั้นข้าวมันไก่นี่เปลือกมาแต่งแห้งๆบ้านแม่เอม่ามา อันลูกชายกับซีลูกหนึ่งลูกสาวกับลูกหนึ่งแม่เอม่ากับลูกหนึ่งแต่ว่าคุณสามีกินบ่ฮอดเครื่องลูกดอกกับเอม่ากินหน่อยหนึ่งจ้ะแต่ว่าก็เปลืองเพราะว่าเทื่อเขาชินอดเขาก็กินอีกสองสามเทื่อไหมพี่น้องร่วมแล้วก็ได้ อืมแต่ว่าซื้อมาซื้อมาไว้หลายอยู่สามสี่ลูกคนละ นี่ อันใส่ถ้วยไว้ให้เขาอันนี้พี่น้องหั่นใส่ถ้วยไว้ให้เขา ขวดมันบ่ค่อยงามแล้วอันนี้ ใส่ถ้วยไว้ให้ลูกชายลูกสาว ส่วนคุณสามีเข้านอนค่ะเขานอนเมื่อกี้เนี่ยคือพอเขางามน้ำจิ้มข้าวมันไก่จากที่จริงแม่เอม่าบ่ต้องตำก็ได้แต่ว่า อืมแม่เอม่ามามันก็แซ่บจะแซ่บอยู่เด้แต่ว่าอันแต่ว่ามันบ่เผ็ดจ้ะคือหมายถึงว่ารสชาติมันบ่มันนี่ ให้บ่อยากได้พวกกระเทียมมันอย่างเก่าออกเด้อ เอาไว้มันหอมนี่แหละจ้าเบาออกดอก บางคนก็หันเวลา มันข้ามข้ามคืนเขากินมาเบิดมันแข็งนะจ้ะ ของแข็งบางอย่างก็โอเคเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบางอย่างมันแข็งนะบ่โอเคจ้ะอย่างเข่าจังซี่แหละแต่ว่าอย่างอื่นก็คิดเอาได้จ้ะพี่น้องว่าคืออีหยัง เล็กน้อยเล่นอัน โทรศัพท์ แล้วเราจะให้เล่นชั่วโมงครึ่ง อันนี้ไม่มากกองอย่างที่ได้จากพอบางอย่างอิมมาเพิ่นบ่มักพวกหอมพวกกระเทียมพวกกลิ่นข้าวที่มันลงมาก็เลยต้องกรองจ้ะคิดว่าอิเลียนากับมารีก็คือสิบ่มักเพราะว่าอิเลียนากับมารีมานอนนำ ที่เรียกว่าน้องน้องไอ้ลูกไอ้กล้วยสิมานอนนำ ไอ้คนอุดรบอกว่าไอ้กล้วยคนที่ใด เออที่แรกที่แรกว่าลูกไอ้กล้วยสิมานอนนำลูกไอ้กล้วยบ่มาอิเลียนาก็เลยอยากนอนต่อเอ็มม่าก็อยากให้อิเลียนานอนต่อก็เลยนอนต่อ นอนต่อสองคน ก็มาไว้ให้เก่านะจ๊ะ เอาน้ำซุปไปเล็กน้อยกัน อืมใช่เหรอถ้าอยากได้เพิ่มนะเหรอเล่าเป็นเป็นอีน้อยๆนี่พี่น้องไปแต่สั่งเบิ่งนะเบ้าปิ่นพร้อม <laughs> เอ่อมะลิน้อยนางวันนี้มันแสงเข้ามาบ่ค่อยชัด เอาน้ำจิ้มอันนั้นปอเปียมาให้เขาจ่ายย่านเขาเพชรมะลิว่าบ่เอาเรียกกับบ่เอาว่าสั่นก็เลยให้อ๋อเว้นตะลิดเว้นตะลิดเลียป้าเข็มจะบอกลูก ตักอย่างนี้กินใช่ไหม ตักข้าวอย่างนี้กิน เนี่ย เนื้อก็ซุปเปอร์ หรือว่าหนูทำอย่างนี้ก็ได้เหมือนเหมือนเอม่าเนี่ยอย่างเงี้ย มามาลิอย่างนี้ก็ได้ลูกเนี่ย สันเนี่ย อืม อืมใส่ซุปเปอร์นี่ลูกก็อร่อยอืมนั่นแหละค่ะนั่นแหละ นั่นเลยลูก อืม ร้อนหรือเปล่าระวังนะร้อนไหม อ่ะลองดูค่ะอ่ะ ค่อยๆเป่าก่อน ร้อนไหมค่อยๆฮ้อนบ่เออพอดีบ่อีหล่ะอืมมะลิน้อยนี่เป็นตาสั่งค่ะพี่น้อง อ่ามาลิเท่าไหร่นะห้าหรือหกปีนะป้าเข็มลืม
ห้า
ห้าเหรอ เนี่ยนะป้าเข็มนึกว่าหกปีห้าปี
มันนี่ไง
ห้าปีอันนี้ไงอืมห้าปีค่ะ เจน่าทำไมถ้วยหนูเป็นตะหกเทลูกอย่าไปไว้ข้างนอกไรไหมเออหยิบเข้ามาหน่อยกลัวมันหกถ้วยหนู เอ่อโต๊ะไม่พอกันไม่พากันมานั่งตรงนี้คนหนึ่งนะเอมม่าไอเลียน่ะ
อืม
ไอเลียน่ะแม่มันเคยเห็นข้าวต้มให้มันกินบ่เป็นมันต้องเอาใส่เอาข้าวใส่ในถ้วยนี่เลยได้บ่มันว่าได้ปะเอมม่าเคยกินแบบข้าวมันไก่แบบนี้เนาะมันก็ชิน
Jeg
ไอเลียน่ะต้องเฮ็ดใส่คือข้าวต้มแม่มันมักเฮ็ดข้าวต้มให้กินอู้ตายว่าจะตากผ้า
โอเค หนูdet først i stad. หนูต้องไหว้พักนะคะ
ก่อนนอนใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
อืม อีเลียนะเอมม่าว่าไว้อีเลียนะพูดเอ่อพูดสำเนียงเหมือนคล้ายๆเพื่อนเอมม่าโยอม
Jeg smaker.
อ่ามัดแต่น่ะ
Mm.
เออสวัสดีค่ะ
Mm, det var godt til meg.
อืมอร่อยเหรอลูก อืมแซ่บแฮงมาสันมะลิว่า
Mm. Mm. Handsome. Handsome. Hund, hund.
Hva er den tingen der?
หืม
แม่
Hva er den tingen der?
Det?
Nei, den.
อันนี้เหรอ
Ja.
ซื้อที่บินเทมาเอาไว้สำหรับ อ่า เวลาหนูอยากเล่นโทรศัพท์หนูเอามือกดๆอันนี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีที่วางเอาตั้งไว้อย่างนี้หนูก็กดเล่นได้เลย ให้แม่ซื้อให้นะไม่แพงหรอกสองเก้าเก้าที่
Ja.
ที่เบนไม่ไม่ใช่บินเทมาที่ที่เอลช็อป คิดว่า
Elkjøp.
เอลช็อป
ไม่สิ
หืม
ไม่
ไม่ทำไมไม่อ่ะ
ไม่
Da trenger ikke jeg å Når jeg er hjemme alene, så pleier jeg å spise når jeg eh, Jeg pleier å se på telefonen når jeg spiser.
ไม่ไม่
อืม
Og da blir det så fettete på hendene. Og på telefonen.
อืม ไป
อาสวะขี้เดียดวะซะ
อ๋อ
เอาน้ำอีกไหมล่ะมารีเอาน้ำต้มอีกไหมน้ำซุปอะอีกไหม อืม มาเดี๋ยวป้าเข็มไปให้น้อยหนึ่งแป๊บหนึ่งหน่วย
หนุ่ย อ่ะ Yummy, yummy.
อืมมาลิหนูทำไมเก่งจังเลยลูก
Yummy. It's yummy, yummy. Det er pasta.
Nå er det på YouTube, nå er det på kamera.
นั่งกิน
อ่ะ
อืมลูก ซดน้ำลูกอืม
อืม
อืมมาลิน้อย
อืม
ลุยเรียนนะเห็นเรียนนานแล้วน้อยนึง
บอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Jeg tar. Ja, ja. Mm-mm. Mm-mm. Jeg skal ikke gjøre det. Jeg vil det!
อืมอ๋อมีแต่คน
Supervarm.
เออ มันก็ร้อนสิลูก ถ้าอยากเย็นก็ไป ใส่หิมะข้างนอก
Kan jeg prøve?
ใส่หิมะข้างนอกเอาไหมจะได้เย็น
Kan jeg prøve? Ja. Tusen takk.
อืม
Au.
เอาข้าวอีกไหม เอาไก่อีกไหม เอาอะไรอีกไหมลูก
ไม่เอา
Jeg er teacher.
ไม่เอาค่ะ อิ่มแล้ว ค่ะ
I'm a ไม่เอาฟิลิง
ไม่เอาไก่ อืม
เอาไก่
อืมนั่นไงไก่ อืม
ไหมคะ
อืม อืม คือน่ารักแท้กินไก่ของพี่เอมม่าก็ได้นะมะลิเนี่ย ไก่ของหนูมันเหลือแต่กระดูกกินของพี่เอมม่าพี่เอมม่าไม่กิน
ไม่เอาหมี
ไม่เอามีอยู่อืมไม่เอาไม่เอาค่ะแต่ว่ามันม่วนได้ไหมล่ะ
เอาหมี ไม่
เบิ่งเด็กน้อยฝรั่งกินไก่ได้พี่น้องเขาบ่กินคือเฮาได้กระดงกระดูกนั่นทิ่มบักหลายหนึ่งฝรั่งเป็นอย่างที่ทุกคนเด้อ
เอา
เนี่ยเขาสิทิ่มนะพี่น้องทิ่มแม่มากสิมาเห็นของลูกของหลานได้แบบนี้ ช่วงนี้อาจจะบ่เห็นย่านโคโรนา
Yeah.
อืมนี่นะอิ่มยังลูกเอาไปเก็บให้ป้าเข็มค่ะโตแล้วแต่ของมารีนี่ป้าเข็มจะเก็บเองเพราะว่าเดี๋ยวน้องทำหก เอม่ากินให้หมดนะข้าวนะ
Hvis jeg var, jeg var ferdig,
เอม่ากินหน่อยเอ ม่าพี่น้อง
kan vi gjøre sånn hvis jeg var ferdig?
ค่ะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตำขิงละเอียดแล้วพี่น้องตำกระเทียมต่อได้แบบนี้ กระเทียมแล้วกระเทียมตำบักพริกแหละแม่เอม่ามาตำทางนอกด้วยจ้ะเพราะว่าคุณสามีเพิ่นนอนเดี๋ยวเพิ่นได้ยินเพิ่นสิดาอีกอย่างป้ากับแฟนเพิ่นอยู่ข้างล่างน้ำจ่าเพิ่นบ่ได้ไปใส่อ่าโพสแกเพิ่นก็หยุดงานเพิ่นก็อยู่บ้านนะจ้ะเพราะว่าเฮาต่ำเนี่ยเฮาเฮาต่ำนี่มันมันดังบ่ค่อยแห้งเด้พี่น้องเฮาอยู่ข้างบนนะแต่ว่าพุ่นน่ะอากาศแย่ขนาดมันเริ่มเช้าลมหน่อยๆนึงก็เลยออกมาต่ำเฮาต่ำนี่บ่ค่อยได้ยินแห้งเด้แต่ว่าผู้อยู่ข้างล่างเพิ่นได้ยินแห้งนะจ้ะก็เลยเกรงใจเพิ่นต่ำข้างนอกนี่แหละตำพริกจ้าบัดเนี้ยตำพริกขิงขาวแล้วก็กระเทียมละเอียดแล้วก็ตำพริกอันนี้นะหิมะก็ตกลงไปพี่น้องใกล้สิสงกรานต์แล้วยังตกอยู่เนาะหิมะนี่ก็ได้แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มไก่ค่อยอืมแซ่บแซ่บจีจัดใส่แค่สามอย่างนี่แหละอืมเด็กน้อยกินอิ่มแล้วแม่เอม่าก็จะได้กินเด้อแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่จัดจานหน้าตาใช้ได้บ่แต่ว่ารสชาติต้องปรับปรุงคือบางบ่พี่น้องเนยไปไป